มาฟังเพลงกันก่อนเรียนนะเดี๋ยวครูต้อมร้องให้ฟัง ผมคนบ้านบ้านผมคนง่ายง่ายผมอะไรก็ได้บายบายทั้งเพลง อยากมีแฟนแต่ติดตรงที่หน้าตาธรรมดานิสัยเท่าเท่า แต่ความจริงใจผม ไม่แพ้ใครสาวเฮอเจียมตัวเสมอเราไม่ใช่ซุปเปอร์โมเดลพอไปวัดไปว่าพี่ไม่ใช่คนเลวพี่ไม่เคยเลวแก้วที่อ่อล้อไล่ใจ ไม่ใช่คนล่อพอไม่ได้ด้วยอะไรหากว่าคบกันที่ใจอยากได้ลูกเคยคนนี้หากไม่มองที่หน้าตาพี่มีสิทธิ์มั่งไหม นี่จะไม่ให้ sorry but ซี่ใครแน่นอน เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆนะ วันนี้ฟังครูต้อมร้องเพลงสักหนึ่งบทเพลงก่อนนะอ่ะนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียน เพราะอ่า เพลงเพราะไม่เพราะไม่รู้นะลองฟังดูก่อนเนาะนะครับครูต้อมก็ อยากร้องให้นักเรียนได้ฟังคลายเครียดนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารทศนิยมเออนะครับ จริงๆแล้วการหารทศนิยมไม่ได้ยากเลยคล้ายๆการคูณเลยครับเดี๋ยวไปดูนะว่าการหารทศนิยมมันทำยังไง นะครับไปเริ่มดูกันเลยนะครับไป ครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะเด็กๆป ห้า เนาะนะครับวันนี้เป็นการหารทศนิยมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าการหารทศนิยมยากไหมและมันแตกต่างจากการคูณทศนิยมยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะไปครับ <coughs> อ่ะดูนะครับการหารทศนิยมเดี๋ยว เราดูตัวอย่างที่หนึ่งกันก่อนเนาะ เอ่อการหารทศนิยมนะครับมีหลายวิธีมากๆเลยเนาะ อ่าเดี๋ยววันนี้ครูจะยกตัวอย่างสักสองวิธีนะครับให้นักเรียนได้ไปฝึกทำกันเนาะ อ่าวิธีที่หนึ่งนะครับมาดูวิธีหนึ่งก่อนเลยเออ ข้อหนึ่งครับ ศูนย์จุดแปด หารด้วยสองครูเน้นนะครับ ศูนย์จุดแปด ตรงนี้ต้องพูดว่าหารด้วยสองนะเท่ากับอะไรเอ่ยเดี๋ยวมาช่วยกันหานะ ลองฝึกหาไปพร้อมๆกันนะครับครูเริ่มเลยเนาะ อ่าวิธีทำก่อนนะครับ ศูนย์จุดแปด หารด้วยสองครูวิธีแรกเนี่ยครูจะเปลี่ยนนะครับให้เป็นเศษส่วนเออนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำมากขึ้นเนาะบางคนงงทศนิยมนะครับเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเลย อ่ะก็ ศูนย์จุดแปด นะครับ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหม นักเรียนก็ได้เป็นแปดส่วนด้วยสิบนั่นเองนะครับเออ แล้วก็หารด้วย สองนี่ครูให้เป็นสองส่วนหนึ่งได้ไหม เพราะว่าจำนวนนับทุกจำนวนมีส่วนด้วยหนึ่งเสมอนะครับครูต้อมเคยบอกแล้วเนาะ ไปดูต่อนะครับ คราวนี้การหารเศษส่วนเนี่ยนักเรียนสามารถทำไมครับ เปลี่ยนให้เป็นการคูณเศษส่วนได้เออโดยที่ยึดตัวหน้านะครับเหมือนเดิมเลยเนาะเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วตัวด้านหลังนะครับสองส่วนหนึ่งเนี่ยกลับให้มันเป็น หนึ่งส่วนด้วยสองนั่นเองนะครับอ่าพอเข้าสู่การคูณเศษส่วนแล้วทำไงต่อก็ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยถูกต้องไหมครับเออ เศษคูณเศษก็คืออะไรล่ะแปดคูณหนึ่งส่วนคูณส่วนก็คือ สิบคูณสองนั่นเองนะครับแปดคูณหนึ่งได้แปด สิบคูณสองได้ยี่สิบเอ๊ะแปดส่วนด้วยยี่สิบนี่ แม่สอง สามารถตัดได้นี่ใช่ไหมเออตัดถอนยังต่ำหน่อยเนาะ สองสี่แปดเออ สองสิบเป็น ยี่สิบอ่าเราก็ได้มาเป็น สี่ส่วนด้วยสิบอ่า ที่ครูต้องตัดยี่สิบให้เหลือสิบเนี่ยเพื่อที่เราจะมาตอบในรูปทศนิยมได้โอเคไหมครับอ่าคราวนี้สี่ส่วนสิบนี่โอ้สบายเลยครับทศนิยมหนึ่งตำแหน่งตามจริงจุดอยู่ข้างท้ายนี้ถูกต้องไหมครับก็ต้องย้ายไปทางด้านซ้ายหนึ่งตำแหน่งเนาะการหารนะครับ ก็ ต่อเลยครับก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองเนาะจากสี่ส่วนสิบเป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับนี่ตรงนี้เลยนะ สรุปนิดนึงนะครับดังนั้น อะไรครับ ศูนย์จุดแปด หารด้วยสองเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นั่นเองโอ้เยี่ยมมากครับ สุดยอดช่วยๆกันนะครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนทำได้นะครับ อ่ะข้อต่อไปเลยเนาะอ่ะ ข้อเดิมนี้แหละแต่ว่าเป็นวิธีที่สองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าวิธีที่สองมันจะง่ายหรือยากกว่าเอ่อแล้วแต่คนถนัดนะครับเวลาทำงานมาส่งครูเนี่ยนักเรียนจะเลือกทำวิธีไหนก็ได้นะครับครูไม่ซีเรียสเลยจริงๆแล้วมีมากกว่าสองวิธีด้วยซ้ำไปนะครับ นักเรียนสามารถศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้จากโลกโซเชียล YouTube มากมายเลยเนาะ ศูนย์จุดแปด หารด้วยสองนะครับในวิธีที่สอง ครูจะทำการตั้งหารเลยครับ อ่า สอง สองนี่อยู่ข้างนอกเนาะนะครับเพราะสองเป็นตัวหารนะครับ ศูนย์จุดแปด อยู่ข้างในโอเคไหมครับอ่า เริ่มเลยครับ สองอะไรได้ศูนย์มีปะสองคูณอะไรได้ศูนย์ไม่มีก็ต้องไปมอง ศูนย์จุดแปด เลยนะครับใส่จุดให้ตรงกันนะครับครูเน้นย้ำนะนักเรียนต้องใส่จุดให้ตรงกับโจทย์นะครับอ่า อ่าด้านหน้าใส่เลขศูนย์ไว้เนอะเพราะว่ามันไม่มีอะไรนะอ่าไม่มีเลขก็สามารถใส่เลขศูนย์ได้โอเคไหมครับอ่า สองอะไรได้แปดล่ะ ก็สองคูณสี่อ่าเราจะมองว่าเป็นสองคูณศูนย์จุดสี่ก็ได้นะครับได้ศูนย์จุดแปดเนาะ ลบกันเหลือ ลบกันได้อะไรครับได้ศูนย์นั่นเองอ่าเพราะนั้น ข้อนี้เสร็จแล้วครับดังนั้น ศูนย์จุดแปด หารด้วยสองเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ เวลาตอบให้นักเรียนนำ คำตอบด้านบนนะครับมาตอบเนาะโอเคนะครับไปลุยต่อ bye bye เนาะ bye bye ง่ายๆอ่ะมาดูตัวอย่างอื่นบ้างครับอ่ะตัวอย่างที่สองเนาะ เก้าจุดสาม หารด้วยหกเท่ากับอะไรล่ะ ก็มาคิดสิครับช่วยกันเลยเออ อ่ะวิธีทำนะครับ อ่ะอันนี้ครูเลือกเป็นการตั้งหารนะเพราะครูมองว่าเฮ้ยมันสั้นดีมันง่ายดีนะครับ ครูก็เอาหกไว้ข้างนอกนะครับ เก้าจุดสาม ไว้ข้างในเนาะ หกอะไรได้ไม่เกินเก้าเนี่ยหกคูณอะไรได้ไม่เกินเก้า ก็หกคูณ หนึ่งไงครับได้ หกเห็นไหมหกคูณหนึ่งได้หก แล้วนักเรียนก็มองแค่ เลขเก้ากับเลขหกเนี่ยเอามันมาลบกัน เก้าลบหกเหลือสามอ่าทีนี้หกคูณอะไรได้สามแล้วครับมีไหมไม่มีเนาะที่เป็นจำนวนเต็มไม่มีหกคูณอะไรได้สามไม่มีนะครับ นักเรียนก็ต้องอ่ะ ใส่จุดก่อนจุดที่เดิมเสมอนะครับอ่าห้ามลืมนะใส่ก่อนได้เลยครับจุด แล้วก็ อะไรครับชักสามลงมาช่วยเลขสามตัวนี้หน่อยเนาะ อ่าทีนี้หกคูณอะไรได้ไม่เกินสามสิบสามเออมีก็หกคูณ อะไรครับหกคูณห้าได้ สามสิบ แล้วเราก็เอาสามสิบสามนะครับมาลบกับสามสิบได้สามนั่นเองอ่าคราวนี้หลังเลขสามเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเลขศูนย์อยู่เสมอครูบอกแล้วมันมีเป็นร้อยๆตัวเลย แต่เขาไม่นำมาเขียนโอเคไหมครับเพราะว่าเขียนก็มีค่าเท่ากับ เก้าจุดสาม เท่าเดิมเนาะอ่าเพราะนั้น ก็สามารถเติมเลขศูนย์ลงไปได้นะครับเลขศูนย์ตรงนี้นะเอามาใส่ได้นะ ก็หกอะไรได้สามสิบครับก็หกคูณห้าได้สามสิบเอามาลบกันนิดนึงนะครับได้ศูนย์นั่นเองอ่าดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับเวลาตอบเอาข้างบนนี้มาตอบนะคุณเน้นให้แล้วนะครับเปลี่ยนสีให้ละ ได้ หนึ่งจุดห้าห้า นะครับ ถ้าเรียนตอบพูดว่า หนึ่งจุดห้าห้า ถือว่าผิดนะจะต้องพูดว่าห้าห้านะครับหลังทศนิยมจะไม่มีหลักสิบหลักร้อยแล้วนะโอเคไปต่อนะครับ คราวนี้มาช่วยครูหาผลคูณนิดนึงเออ ง่ายๆเป็นผลคูณของการหารด้วยสิบหารด้วยร้อยหารด้วยพันอ่าข้อหนึ่ง หนึ่งจุดห้าหารด้วยสิบ มันการหารมันคือการทำให้น้อยลงนะครับ สิบคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งอันนี้ หนึ่งจุดห้า นักเรียนแค่เลื่อนไปหนึ่งตำแหน่งไปทางด้านซ้ายมือหรือด้านหน้าตัวเองนะครับเห็นไหม จุดก็อยู่ตรงนี้แหละก็เลยได้ อะไรครับคำตอบคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ต้องใส่ศูนย์นิดนึงนะข้างหน้าเพราะไม่มีตัวเลขนะครับ
ข้อสอง เจ็ดจุดสี่ หารด้วยหนึ่งร้อยก็ขยับกี่ทีครับดูที่เลขศูนย์หารด้วยหนึ่งร้อยขยับสองทีเนาะสองตำแหน่งขยับไปทางด้านซ้ายอ่ะขยับหนึ่งทีขยับสองทีเติมเลขศูนย์ให้มันนิดนึงเติมจุดก่อนอ่ะจุดตรงนี้เนาะเติมเลขศูนย์ให้มันนิดนึงดังนั้นก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสี่ นั่นเองอ่าโอเคไหมครับ สบายเนอะโคตรง่ายเลยอ่าข้อสามล่ะ เจ็ดหารด้วย หนึ่งพัน สบายไหม โคตรสบายนักเรียนป ห้า ตอบได้อยู่แล้ว คุณนับหนึ่งถึงห้าเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบางคนตอบได้ก่อนห้าวิอีกเชื่อไหมเออเพราะครูสอนครูต้อมสอนไปแล้วด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมหารด้วย หนึ่งพัน ก็เลื่อนทศนิยมสามตำแหน่งตามจริงจุดอยู่ข้างท้ายเลขเจ็ดนี้นะครับก็เลื่อนไปหนึ่งเลื่อนสองเลื่อนสามอ่าจุดจะมาอยู่ตรงนี้ละ เราก็ใส่เลขศูนย์ให้มันนิดนึงระหว่างทางเนี่ยเพราะไม่มีตัวเลขถูกต้องไหมอ่า แล้วก็เลยได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด โอเคไหมครับเพราะว่าจุดมันอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมจุดมันอยู่ตรงนี้ละข้างหน้าก็เติมเลขศูนย์ไปนิดนึงเพราะว่าไม่มีตัวเลขอะไรสามารถเติมได้เนาะ ข้อสี่ สี่สิบเอ็ดหารด้วย หนึ่งพัน โอ้โหสบายเลยเจ็ดหารด้วย หนึ่งพัน ยังทำได้สี่สิบเอ็ดหารด้วย หนึ่งพัน ก็สบายได้เท่าไหร่ครับอ่ะเลื่อนก่อนเลื่อนสามทีเนาะสามตำแหน่ง ใส่ศูนย์นิดนึงก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่หนึ่ง นั่นเองง่ายไหม สบายเลยใช่ไหมครับ นักเรียนบอกโหครูต้อมทำไมเรื่องนี้ง่ายจังเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนคิดว่าง่าย นักเรียนอยากรู้ว่าตัวเองทำได้ไหมนักเรียนแค่ทำไงครับ ทำงานที่ครูต้อมมอบหมายให้นักเรียนทำมาส่งครู นะครับแล้วก็คลิปวิดีโอที่ครูให้นักเรียนแสดงวิธีทำมาส่งครูคนละหนึ่งข้อให้นักเรียนนำมาส่งด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะได้ดูว่า วิธีการนำเสนอของนักเรียนเนี่ยน่าสนใจยังไงบ้างนะครับไปฝึกทำนะไปฝึกอัดคลิปนะครับ โลกการเรียนในยุคออนไลน์นี้เราต้องฝึกทำในสิ่งที่ ดีขึ้นนะครับกับตัวเองเนาะในการเรียนรู้นะครับนักเรียนทุกคนทำได้หลายคนทำส่งครูแล้วด้วยนะครับก็วันนี้ มีแค่นี้นะครับเรื่องนี้ง่ายๆไปฝึกทำด้วยนะสู้ๆนะครับเด็กๆ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการหารทศนิยม ที่ครูต้อมได้สอนไปเนาะก็นะครับครูต้อมหวังว่านักเรียนของนักเรียนป ห้า ของครูต้อมทุกคนนะครับ จะสามารถทำการหารทศนิยมได้นะครับก็ส่งมาให้ครูต้อมดูได้นะครูต้อมตรวจในไลน์ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราได้พูดคุยกันนะครับว่าผิดถูกตรงไหนเนาะแก้ไขได้นะครับใครผิดก็แก้ไขใครถูกครูต้อมก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยเนาะนะครับก็ฝากไว้นะครับให้นักเรียนทำงานมาส่งด้วยนะสู้ๆนะครับเด็กๆบ๊ายบาย